สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งบรรพโสธรนะครับผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมพระส่งพระนะครับพูดคุยกันเรื่องพระ กันเช่นเคย นะครับก็วันนี้นะครับเนาะคลิปนี้นะครับจะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนำมาชมมาส่องนะครับเป็นตะกรุดนะนะครับตะกรุดไม้นะ เก่าดีไม่ทราบที่นะครับนะที่ผมได้มาอย่างนี้เลย นะพี่ๆนะครับนะเป็นตะกรุดไม้นะครับดูดูนะครับดูความเก่านะเห็นไหมครับ นี่นะครับจนสีเชือกอะไรเนี่ยนะครับเป็นตะกรุดยุค สองพันห้าร้อย นะพี่ดูแท้นะครับดูเก่านะครับนะจนสีซีดหมดละนะครับเป็นอย่างนี้ครับเป็นตะกรุดไม้ นี่ดูนะ นะครับเดี๋ยวเรามาชมมาส่องกันนะครับผมนะ ก็นะครับเนาะวันนี้มาพบเจอกันรอบบ่ายนะครับเนาะก็พอดีวันพรุ่งนี้นะครับผมจะเดินทางนะนะครับไป ไปทอดกฐินที่ ที่จังหวัดยโสธรนะครับก็มีงานวันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะเดินทางวันพรุ่งนี้นะวันศุกร์นะครับก็ไม่น่าจะได้ลงคลิปนะครับเนาะ วันนี้นะครับก็เลยนะมีรอบบ่ายแล้วกันนะ <laughs> พี่ๆนะครับเราไว้ดูช่วงที่ไปทำธุระต่างจังหวัดนะครับก็ไป นะครับพาเด็กเด็กๆไปหาเที่ยวปู่กับย่าด้วยก็ไม่รู้จะได้นะครับก็คงจะหลายวันอยู่นะครับเนาะก็ไม่รู้จะได้ลงคลิปอีกทีวันไหนนะครับเนาะ ก็เลยนะครับวันนี้ก็ลงไปสองรอบไปนะนี่นะครับ เป็นตะกรุดไม้นะครับเก่าดีไม่ทราบที่เขาก็เลี่ยมใช้มาอย่างนี้เลยนะครับผมนะ ก็นะครับเนาะก่อนจะไป ชมไปส่องกันนะ <laughs> นะครับก็มาประเด็นดราม่านิดนึงนะครับเนาะ โอ้โหแบบดราม่าไม่หยุดครับพี่นะครับมันจะมีเรื่องราวต่างๆผุดกันมามากมายนะครับวันนี้นะครับเนาะผมจะพาพี่ๆนะครับไปดูนะครับเนาะ story ครับนะครับ story story ย้อนแย้งแปลกๆนะครับก็ story นะครับที่เราจากนะครับอาจารย์บอยเนาะนะครับที่นะครับพระเขี่ยกองเนาะนะครับเขี่ยกองเหมากองมาจากแผงข้างๆเอามาขายนะครับแล้วก็นะครับมาถึงนะครับเนาะคุณเทอร์โบเนาะนะครับก็ขอเอ่ยชื่อนะพอดีมันก็เป็นที่เขาพูดคุยกันนะที่ที่เรารู้กันนะ นะครับคุณเทอร์โบนะนะครับมาที่ท่าพระจันทร์เอาพระมาเนาะ นะครับแล้วก็มา มาขาย อาจารย์บอยเนาะนะครับสิบล้านแล้วก็บอกว่าเอ้ย ในคือบนท่าพระจันทร์ก็นะครับขายไม่กี่ที่หรอกขายอาจารย์ต้นเนาะแล้วก็ สองสามที่นี่แหละจนมาถึงอาจารย์บอยนะนะครับ นะครับอันนี้คือที่เรารู้ๆกันนะครับเนาะพอพระองค์นี้มันเป็นกระแสครับนะครับมีนะครับ ก็มีคนแบบให้ข้อมูลต่างๆมากมายว่าเคยเห็นหน้าพระองค์นี้นะครับผมนะ ก็ผมเอะใจแล้วเอ้ยทำไมนะครับ ทำไมไปขายอาจารย์บอยสิบล้านแล้วทำไมมือไปตกอยู่กับมืออาจารย์ออสนะครับเนาะเลี่ยมทองทำไมสี่แสนนะครับที่ผมคิดว่าเฮ้ย มันแห่มาแล้วหรือยังอะไรเงี้ยแห่ไม่ใช่แห่ทั่วแล้วเหรอและอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถึงเหลือราคาเท่านี้นะครับอาจารย์เทอร์โบที่เขามานั่งคุยกับอาจารย์บอยนะก็บอกไม่ไม่ไม่มาก็มาขายล้านสองล้านเองไม่ไม่ นะครับ เพื่อนพี่นะครับนามาดูนะอันนี้นะครับเนาะเป็นแบบนะก็เป็น อาจารย์อ้วนนะครับก็เป็นสายสมาคมอีกท่านหนึ่งแล้วกัน นะครับมาฟังนะครับว่านะครับ พระองค์นี้เขาเคยเห็นนะครับและเขาก็ขอซื้อสองแสนนะ สองแสนสามแสนนะครับเนาะ นะครับสองแสนสามแสนนะครับแล้วเรามาดูกันนะครับว่านะครับจากที่เขาเคยเห็นเหรียญเนี้ยนะครับที่ผมบอกสตอรี่ย้อนแย้งแปลกๆนะครับมาดูนะ นะครับฟังดีๆนะ นะครับบางทีผมพูดอะไรไม่มีหลักฐานผมขอใช้คลิปต้องขออภัยนะครับนะก็เพื่อเพื่อการศึกษานะพี่นะครับนะว่าเฮ้ยนะครับ นะครับเราก็ต้องการรู้ความจริงด้วยกันนะนะครับเนาะดูนะครับนะ
ชี้ขาดตัดสินใจไม่ได้ผมก็จะส่งให้พี่ออสให้ดู
อ่า
พี่ออสเนี่ยเรื่องเหรียญแกแม่นมาก
เห็นไหมครับ
ทีนี้พี่ออสเขาก็ได้ข่าวมาว่ามีเหรียญเนี้ยแต่ว่ามันแห่บนพันทิปจนรั่วแล้ว
อ่า
มีคนขอวัดดวงที่สามแสนไอ้คนที่ขอวัดดวงก็คือน้องผมแต่น้องผมที่มัน
เห็นไหมครับ นะ เออเหมือนที่ผมไอ้นี่เลยนะครับว่าเห็นไหมครับผมไม่ได้พูดนะแห่จนทั่วพันทิปอ่ะ นะครับ <laughs> แล้วพระคำจำกัดคำว่าพระแท้แท้ร้อยตา <laughs> อันนี้ผมนะเป็นสตอรี่นะครับคุณก็ดูแล้วกันนะครับนะอ่าดูนะครับนะอ่ะ เดี๋ยวนะครับเนาะ ประมาณนี้นะคุณดูชัดๆอีกทีนะอ่ะ อันนี้อาจารย์อ้วนนะครับมาเล่าให้ฟังว่าเหตุการณ์นี้นะครับเราเคยมีพระองค์เนี้ยมาปล่อยเขานะครับแล้วเขาให้สองแสนนะสามแสนนี่แหละ นะครับ สองแสนสามแสนนี่แล้วก็ไม่จบกันนะครับเนาะก็เลยไปตกกับอาจารย์ออสนะฟังดีๆนะครับเนาะ
มา ชี้ขาดตัดสินใจไม่ได้ผมก็จะส่งให้พี่ออสให้ดู
อ่าเดี๋ยวเขานะไปนะไปนะไปนะนะ
พี่ออสเนี่ยเรื่องเหรียญแกแม่น
ก็คือเขาจะพูดว่าอาจารย์ออสเนี่ยคือเก่งนะครับเนาะอ่านิดนึงนะครับนะฟังดีๆนะพี่นะ story story มันย้อนแย้งนะครับ
แกแม่นมากเพราะว่าเวลาผมได้เหรียญมาได้อะไรมา
อืม
ชี้ขาดตัดสินใจไม่ได้ผมก็จะส่งให้พี่ออสให้ดูพี่ออสเนี่ยเรื่องเหรียญแกแม่นมาก ทีนี้พี่ออสเขาก็ได้ข่าวมาว่ามีเหรียญเนี้ยแต่ว่ามันแห่บนพันทิปจนรั่วแล้วมีคนขอวัดดวงที่สามแสนไอ้คนที่ขอวัดดวงก็คือน้องผมแต่น้องผมที่มันขอวัดดวงเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่าไปหลอกซื้อเขาถูกๆนะน้องมันบอกว่าพี่น้องพี่ไม่เคยเห็นเหรียญนี้เลย
เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ทั่วพันทิปแบบพี่ๆนะครับ แห่จนรั่วครับเนาะนะครับก็ก็อย่างที่บอกกันนะครับ เออนะครับว่าเฮ้ย story มันยังไงมันย้อนแย้งแปลกๆแล้วครับก็คืออย่างเงี้ยง่ายๆนะครับเนาะอาจารย์อ้วนบอกแห่จนทั่วพันทิปแต่สายทางนั้นบอกว่ามาพันทิปมาสองสามล้านเลยมาตรงมาสองสามล้านเลย นะครับอันนี้คุณ นะฟังข้อมูลนะครับฝั่งนี้ใช่ไหมครับสองคนเนี้ยแน่ๆมันต้องมีคนโกหกคนหนึ่งละ ถูกไหมครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะนะครับ ที่ได้ฟังกันเนาะสัมภาษณ์นะอาจารย์อะไรนะชัยนฤทธิ์อะไรที่เขียนหนังสือหลวงปู่ทวดนะครับที่มารายการโหนกระแสเห็นไหมครับ เขาบอกเขาเคยเจอเหรียญนี้มีคนเอามาขายเขานะครับกี่ล้านนี่แหละนะครับเขาเจอเคยเจอมาก่อนหน้านี้ นะครับ หลายปีละนะครับน่าจะผมจำไม่ผิดน่าจะสองสามปีละนะครับเคยมีเคยมีคนเอามาขายเขา นะครับเหรียญนี้น่าจะสองสามปีแต่แต่ราคาไม่ได้กันเขาเลยไม่สนใจจะดู นะครับราคาไม่ได้กันนะครับแล้วผมก็งงว่าทำไมมันไปตกกับเขี่ยกองวะก็คือ เพราะเขี่ยกองมาฉุกละหุกมากครับพี่นะครับได้กันนะครับผัวไม่อยู่เมียขายก็เลยหลุดไปทอดแล้วก็มาก็ถึงแบบมันไม่น่าจะเกินปีแล้วทำไมก็ถึงเห็นก่อนหน้านั้นแล้วทำไมมันถึงไม่อยู่เขี่ยปีมันถึงแบบไปอยู่เขี่ยกองนะครับนะแล้วก็มีนะ สตอรี่อ่ะช้ำย้ำจะชัดอีกทีนะพี่นะนะครับดูด้วยกันนะครับนะ นะครับ นะครับเนาะเดี๋ยวก่อนจะไปดูตะกรุดแล้วนะอ่ะสักหน่อยนะครับพี่ นะครับว่านะครับมันเหมือน น้ำลดตอผุดอะนะครับมันก็ไปเรื่อยๆนะอ่าดูอีกทีนะฟังอีกทีนะนะครับนะ
ลูกนี้เลยนะเฮ้ยอาหาเหรียญเบี้ยพ่อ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 นุ่มมาให้อันนึงเท่าไหร่ เอ่อพี่ออสเนี่ยเรื่องเหรียญเนี่ยแกแม่นมากเพราะว่าเวลาผมได้เหรียญมาได้อะไรมาชี้ขาดตัดสินใจไม่ได้ผมก็จะส่งให้พี่ออสให้ดูพี่ออสเนี่ยเรื่องเหรียญแกแม่นมาก ทีนี้พี่ออสเขาก็ได้ข่าวมาว่ามีเหรียญเนี้ยแต่ว่ามันแห่บนพันทิปจนรั่วแล้วมีคนขอวัดดวงที่สามแสนไอ้คนที่ขอวัดดวงก็คือน้องผมแต่น้องผมที่มันขอวัดดวงเนี่ยคือมันไม่ใช่ว่าไปหลอกซื้อเขาถูกๆนะ
อืม เป็นไงครับ นะ ก็ก็แค่นี้แหละครับเนาะว่าเออนะครับสตอรี่ เออนะครับมันก็อย่างที่ว่านะมันอารมณ์นี้มันต้องมีคนโกหกนะครับไม่พี่นะครับนะก็ ถ้าผม อันนี้เป็นคนของฝั่งสมาคมพูดหมดนะนะครับอันนั้นก็อาจารย์บอยสัมภาษณ์กับคุณเทอร์โบนะนะครับคุณชัยนฤทธิ์ก็คนเอกกรรมการสมาคมนะครับอันนี้ก็อ้วนพระรามห้าก็คนของสมาคม นะครับก็เขาพูดในสิ่งเหตุเดียวกันจริงแต่มันย้อนแย้งนะครับถ้าผมเอาคำพูดของอีกฝั่งหนึ่งสมมุตินะเอาของเครือข่ายอาจารย์โอ๊ตนะครับคุณก็ต้องคิดอยู่แล้วว่าเก่งมึงมึงเลือกข้างถูกไหมครับอันนี้เป็นคำพูดของคนในกลุ่มเดียวกันอ่ะเข้าใจผมนะ นะครับแต่สตอรี่มันนะครับมันค่อนข้างจะย้อนแย้งนะครับนะว่าอีกคนแห่ทั่วแห่จนรั่วแห่จนเละจนเละละกันนะ นะครับภาษารั่วนี่ก็คือแบบมั่วซั่วหมดแบบจนจนเละอ่ะนะครับโดนสวดจนเละประมาณนั้นแหละ นะครับจนราคามันมันเป็นอย่างนี้นะนะครับก็ประมาณแบบ ซื้อวัดดวงนะครับไม่มีนะราคาทองนะ นะครับซื้อราคาทองวัดดวงมันก็ประมาณนี้แหละนะครับ นะครับ มันก็เป็นประมาณนี้นะครับกับอีบอกไม่ได้มาก็ตรงดิ่งมาเลยหาเนี่ยโอ้ยล้านสองล้านเองนะครับอันนี้เป็นย้อนดูบทสัมภาษณ์ที่อาจารย์บอยสัมภาษณ์กับคุณเทอร์โบได้นะ นะครับผมก็พูดตามที่ผมได้เห็นนะไว้พี่ นะครับผมก็แค่อยากว่าเฮ้ยตกลงมันยังไงวะนะครับมันเขี่ยไหมหรือมันมายังไง นะครับ ก็เช่นเคยครับนะครับความชัดเจนนะพี่นะครับ ก็มานะครับเรามาดูตะกรุดเรานะครับตะกรุดไม้เก่าดีนะไม่ทราบที่นะครับเนาะก็มาเขาเรียกมาอย่างเงี้ยนะครับเนาะ แต่แกะได้นะครับไม่ทราบที่นะครับก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกันก็เพิ่งได้มานะครับก็ก็ดูกันก่อนแล้วกัน นะครับแต่สินอย่างนี้ครับนะครับ แท้ครับอึ๊บ แท้ครับเก่าครับ แต่ผมว่ายุค สองพันห้าร้อย นะ นี่ดูก่อนนะเห็นไหมครับดูเชือกนะครับ นี่ เชือกจนสีแบบนะครับสีหม่นสีซีดไปแล้วนะนะครับเป็นตะกรุดนะครับเนาะ ดูจะเป็นตะกรุด ไม้ลวกนะพี่ นะครับเหมือนไม้ลวกอะ ไม้ลวกไม้ไผ่ตันทางนั้นอะนะ นี่นะครับ คลาสสิกดีนะครับเนาะนะครับเป็นตะกรุดไม้นะครับเนาะก็มา ลงกล้องกันนะพี่ เป็นตะกรุดไม้นะครับเก่าดีนะครับไม่ทราบที่นะครับเนาะเห็นไหมครับ สีเสือจนซีดหมดแล้วนะครับเนาะดูเชือกนะครับเนาะ ดูไม้นะครับเป็นทางไม้ลวกไม้ไผ่ตันไปทางนั้นนะพี่นะครับ ดูนะ เชือกนี่ก็สีซีดสีหม่นไปแล้วนะ นะครับดู นี่เห็นไหมครับนะ มีธรรมชาติความเก่านะครับเนาะสินชัดเจนนะครับสินของท่านชัดเจนก็นะครับนะแท้ครับนะครับแท้ดูง่ายครับนะครับ แต่ยังไม่รู้ที่นะวันนี้นะครับเนาะ นี่ นี่นะนี่นะครับเนาะ ก็ประมาณนี้เนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ พรุ่งนี้ก็จะเดินทางนะครับแล้วก็เดี๋ยว สะดวกเมื่อไหร่อะไรยังไงก็ค่อยว่ากันนะครับจะลงคลิปเป็นบิวเป็นอะไรไปหรือถ้ามีพระมีเพออะไรก็เดี๋ยวถ่ายเล่นถ่ายหัวไปนะพี่นะครับ นะครับก็อาจจะไม่ได้ลงกล้องก็อาจจะมีคุยกันนิดหน่อยนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะอึ๊บ ก็โอเคนะครับเนาะก็ขอบคุณพี่เช่นเคยนะที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเป็นกำลังใจให้กันเสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้ผมกันด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ